สวัสดีครับ นี่คือรายการ Battlefield Adventure นะครับ วันนี้ผมจะพาพวกคุณมาทัวร์โหมด AIX นะครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างว่า Airline Intent Express Mode นะครับแหมชื่อแม่งยาวจริงๆเลย ซึ่งเป็นเรื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ และโหมดนี้เป็นโหมดที่ชาวบ้านนิยมที่สุด เป็นโหมดที่สงครามแบบว่ามันสนุกมากๆครับ และตอนนี้ผมได้เป็นหน่วย ยู เอ็น ครับ หรือเรียกกันว่าสหประชาชาติ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะว่า ยู เอ็น คืออะไร ก็ไม่เป็นไรครับ คุณลองไป search ใน Google ได้เลยนะครับ ถ้าคุณ search ใน Google แล้วคุณจะเจอครับว่า ยู เอ็น มันยิ่งใหญ่แค่ไหน โอเคครับ และตอนนี้ครับ ผมก็ต้องพาลูกน้องทัวร์ยึดธงทั้งหมดในด่านนี้ให้ได้ และตอนนี้พวก เอ็ม พี ซี นะครับ หรือเรียกกันว่ากองกำลังตะวันออกกลางนั้น ได้ยึดธงไปรอบๆเขตผมหมดเลย และตอนนี้ผมก็พยายามจะ เฮ้ย มันยึดหมดแล้วเนี่ย เราต้องไปยึดคืนแล้วนะครับ เอาละครับ ผมจะลุยนะครับ go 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 เลยนะครับ เพื่ออาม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 า เฮ้ย ฉันโลนอีกแล้วล่ะ เฮ้ยหมอ อยู่ไหนจ๊ะ ช่วยด้วยครับ หมอครับ ช่วยด้วยครับ อยู่ไหนครับ เอ่อ Roadblock Eastern City โอเค นายยึดได้เยอะเลยนะ ไปต่อเลยพักพวก สระว่ายน้ำลงไปเล่นหน่อยเร็ว อ้าจ๋อม โอ้ย ปวดขา หมออยู่ไหนอะเจ็บ อุ้ย น้ำมันตื้น ไม่เป็นไร เป็นอาหารทนได้เว้ย ไปต่อดีกว่า อ่าหมออ่าหมอฮะ ขอบใจจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค เฮ้ยจะดัน เอ้ยดันแหละดีแล้ว จะได้วิ่งเร็ว โอ้ ใครตายน่ะ <laughs> ถล่มมันหน่อยเร็ว บอกเอฟ อี ซี ฮ่าฮ่า เออเฮ้อ เราจะไปแล้วนะครับ เอ๊ะ รูปร่มคืออะไรเนี่ย โอ้ มัน เอ๊ะ วิทยุเหรอเนี่ย รายการอะไรเนี่ย เออ วันนี้นะครับ ผมจะพาไปถล่มเมืองนะครับ วิทยุอะไรของมันวะ <laughs> โอ้ กระสุน สุดยอดเลย ดูนี่มีอะไรมั่ง เอ่อ มีเครื่องปฐมพยาบาล และก็กระสุนปืนอีกมากมายที่ผมชอบ แต่ชักเซ็งแล้วสิ ตอนนี้ผมไม่ได้ลุยครับ ให้บอทลุยอย่างเดียวเลย และตอนนี้ผมก็กำลังจะลุยเหมือนกัน ให้บอทลุยมาพอแล้วขอลุยมั่ง เอ้ย โดนอีกแล้ว ช่วยด้วย thank you ยึดธงเลยเออเออเฮ้ยยึดธงเร็วจัง หมอจ้าอยู่ไหนจ้ามาช่วยด้วยครับอ่าเฮ้ย เอ็ม อี ซี เฮ้ยไม่รู้ตัว โดนยิงหลายนัดไม่รู้ตัวครับสุดยอดมากครับแสดงว่าเขาล็อกจัด ร้อยนัดครับคนร้อยนัดอ่าเฮ้ยนี่มันปืนแก๊สทิ้งไกลนี่วะอ่าปืนแก๊สทิ้งกันอ่า เอ็ม อี ซี ครับ เอ็ม อี ซี บุกครับ เออ เกณฑ์มุสไตอ่า หมออยู่ไหนมาช่วยเหมือนเดิมเร็วๆหน่อยอยากลุกเร็วๆแล้วอ่า ไปต่อ ฮ่านายเจ๋งมากเพื่อน ขอบคุณ มาบล็อกทำไมครับอ่ายี่สิบห้าวิ งานนี้ผมเซ็งนะครับเนี่ย ต้องมากดรับทราบบ่อยๆเนี่ยผมโดนบล็อกเลย ถูกบล็อกเป็นเวลาสิบเอ็ดวินาทีตอนนี้เหลือสิบเอ็ดวินาทีนะครับ พวก เอ็ม อี ซี ไปกันเถิด เจ้าจงกลับไปเกิดใหม่ซะลองเกิดเป็น ยู เอ็น แล้วข้าจะให้รางวัลเจ้า หนึ่งหมื่น บาทเอ๊ะเดี๋ยวนี่มันสหรัฐนี่หว่า เอานะครับวักวักฮ่าฮ่า อะไรเนี่ยถ้วยรางวัล ไหนเลือดเราเหลือน้อยจังเนี่ย โอ้ปืนไอเอาอะเอาปืนเดิมแหละดีละผมชอบเอ้ย นี่แหละครับคีย์บอร์ดมีปัญหาก็งี้แหละครับ ผมต้องเผลอไปกดโดนไอ้นู่นไอ้นี่ เออ เฮ้ยระเบิดไฟนี่นะ ขอบใจมากนาย นี่อะไรเนี่ยอ๋อเครื่องปฐมพยาบาลนี่นายระวังระเบิดไฟอ่าโอ้ พวก เอ็ม อี ซี มาตามซอกเออ เลือดพุ่ง เยี่ยมมากครับพวกฉันจะขึ้นไปข้างบนนะ ตึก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 อุ้ยรีบจัดรีบจัดครับรีบจัด ตอนนี้ผมรีบมากครับ ผมจะเข้าไปซุ่มยิงเอ้ยขึ้นไปซุ่มยิงเข้าได้ไงไม่ได้เข้าตึกซะหน่อยอาชิกาโต ดูซิว่าข้างล่างมีอะไรมั่ง โอ้คนกันกันปัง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  ปังอุ้ยเต็มเต็มหัวครับผม และตอนนี้ โอ้พวกมันอยู่เต็มข้างล่างหมดเลย ไม่โดนสักนัดครับฮ่าฮ่าบาระเบิดขึ้นมาก็ไม่ได้ครับโอ้ย เต็มหน้าเลยครับผม ดูทีมครับอยู่ไหนครับ ขึ้นมาช่วยหน่อยครับ ดูทีมครับ มาช่วยหน่อยครับอย่าให้ผมเปลี่ยนเสียงนะครับ ลูกทีมมาช่วยหน่อยโว้ย <laughs> ไม่มาก็ดีนะ แต่ตอนเนี้ยต้องการลูกทีมที่เป็นหมอด่วนเลย นี่สิ อย่างนี้แหละ ถึงจะเรียกว่า sniper แอะไม่โดนเลยสักนัด ไม่น่าขึ้นมายิงเลย วิถีกระสุนมันไปไม่ได้ รัศมี เอะโอ้ เลือดแดงแล้วครับ ช่วยหน่อยครับ คุณหมออยู่ไหนครับเอออยู่ไหน อยู่ไหนครับ อย่าให้โดดลงไปนะครับ โอ้ กลางร่มทัน เอ๊ะ ดูหมอหน่อยสิ ชิง โอ้ ปืนอะไรเนี่ย น่าสนใจจัง แต่จะเอาปืนเดิม ใครก็ได้จัดพาราเซตามอลมาให้สองเม็ดทีอาจจะมันขึ้นไม่ได้ คีย์บอร์ดเป็นอะไร อากาละ <laughs> เฮ้ย พวกอย่าเพิ่งยิงดิ มันไม่สนุกนะ สนุกสิ เราเล่นเกมอยู่มันจะไม่สนุกได้ไงนะ ดูซิเสียงปืนลั่นเลยนะครับ ตอนนี้ ผมหาว่ามันไม่สนุก แต่มันก็สนุก เอาละ ผมจะโดนแล้วไหมนะครับ โอ้ยยาอ้าวเฮ้ย ลืมไปล่มหมด อ้าแหละตอนนี้ผมจะเป็นหมอนะครับ จะชุบทำไม <laughs> ชุบก็ดีแล้ว จะได้ไปมันต่อ อา M E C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  ลืมตั้งปืนให้ยิงกล เสียเวลาแย่เลยนะเนี่ย โอ้ว้าวว้าวว้าวมีดีกัน แต่ก็ไม่รอดพ้น เอ๊ะ ใครจัดพาราเซตามอลมาให้เราเนี่ย แต่รู้สึกว่าจะให้มาหนึ่งเม็ดนะ อ่า แกน้ำมุเสว่าง เอ้าปืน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 อ๋อรีบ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 หมอบหมอบเติมกระสุนก่อนกริ๊ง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 เฮ้ยไม่ใช่โทรศัพท์นี่วะดูสิขอดูขอส่องสถานการณ์ว้าอ่าหืมได้ระเบิดเฮ้ยม็อบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ้าวตอนนี้ผมต้องขอขึ้นไปดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างผมจะใช้กล้องส่องทางไกลนี่ส่องโอ้โหยิงกันมันเลยครับไม่ให้มันด้วยเลยเหรอเนี่ยขอมันหน่อยเซ่เออเอาละครับผมจะได้เป็นหมอเต็มตัวแล้ว ใครที่บาดเจ็บวิทยุมาที่ผมผมจะจัดพาราเซตามอลให้สองเม็ดหวังว่าคงจะหาย ชวบอ่า รักษาตัวเองรักษาตัวเองรักษาตัวเอง ดีมากฮ่าฮ่า ถล่มถล่มถล่มลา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  ลาลานี่ไงพาราเซตามอลสองเม็ด ใครต้องการพาราเซตามอลบ้างเราจะจัดให้สองเม็ดรับรองฟื้นคืนชีพ เฮ้ยอาเจ้า เจี๊ย โอ้กระเด็นเลยนี่แน่จัดไปพาราเซตามอลสองเม็ด เอาละ เอ็ม อี ซี รับไปน้อยนา ว้าว อยากเอาเหรอ นี่เราจะจัดให้แชมป์ เอาล่ะใครต้องการพาราเซตามอลบ้างเราจะจัดการไปชุบให้เอาเจชวบชวบอ้าวมันตายแล้วจบเราชุบไม่ทันชวบอ้าวไม่ทัน ใครตายมั้งเนี่ย โอ้ไม่ได้การแล้วล่ะชวบอ้าวตายแล้วเหรอเนี่ย นั่นไง คนที่เราไม่สามารถชุบ จะยิงหมอทำไมหมอจะเอาพาราเซตามอลไปให้ มาเรามาเป็นหมอต่อเนื่องจากเรามีพาราเซตามอลชวบ นี่พาราเซตามอลใครจะเอาก็บอกนะครับผมเอาผมเอาเฮ้ยใคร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 เอาใครเอา อ่านั่นไง ตายเอาชึกเอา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 ชึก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  thank you อ่าไม่ทันอีกแล้วเออ ใครก็ได้จัดพาราเซตามอลมาให้เราสองเม็ดที ไอ้นี่ชัวร์เลยนั่นไงเอาไปเลยพาราเซตามอล เอาไปเลยพาราเซตามอล นั่นไง ปนกัน เอาละผมจะไปจัดพาราเซตามอลต่อ ใครต้องการพาราเซตามอลบ้าง มานี่ฉันจะจัดพาราเซตามอลให้นาย เอาละใครต้องการพาราเซตามอล นี่ก็จะเป็นคนที่ต้องการพาราเซตามอลสินะ โอ้ย โอ้ยเต็มหน้าเลย ชนเต็มเต็มครับ ใครต้องการพาราเซตามอลบอกผม ผมจะจัดให้ นี่แหละพาราเซตามอล ใครบาดเจ็บก็มาหาผม ผมจะจัดพาราเซตามอลให้สองเม็ด หวังว่าคงจะหา โอ้ย ไม่ไหว ไม่ตายเยอะจังไหมเนี่ย <laughs> ตายเก้าฆ่าสี่สิบหก คะแนนทีมเวิร์กสี่สิบสาม ได้รับการยกย่องหนึ่งสี่เจ็ดนั่นเอง เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ขอพักรายการเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ